ทำไมคะ
มันน่าน้อยใจตรงที่ว่าคนอดอาหารมาเป็นเดือนตอนนี้ไม่มีใครสนใจเลย
โอ้โห
ถึง <laughs> มีถึงขนาดบอกว่าแม้แต่รายการคุยถึงแก่นซึ่งปกติแล้วก็เกาะติดเรื่องแบบนี้นะเขาให้เวลากับโควิดจนจะหมด
ค่ะ
เวลาแล้วเนี่ย
เอาก็เรื่องมันเป็นประโยชน์เรื่องมันเป็นประโยชน์กับสาธารณชนก็ต้องให้เวลาเยอะ
นี่
แต่ส่วนเรื่องอดอาหารเนี่ยคุณนิดนึงเรื่องอดอาหารนะ
ฮะ ฮะ
แม้แต่เจ้าตัวที่อดอาหารยังไม่ได้ประโยชน์จากการอดอาหารเลยเพราะคุณไม่ได้รับการปล่อยตัวไง
ฮะ ครับ
แล้วจะอดไปทำไม
ก็ไปเชื่อคำยุ คำยองอ่ะ มีนายคนหนึ่งเนี่ยนะผมปริยาผมจะไม่เรียกเขาว่าอาจารย์ต่อไปเนี่ยนายชาญวิทย์เกษตรศิริเนี่ยนะ ก็ไปยกโอ้นี่คือการทำแบบสัตยาเคราะห์เทียบเท่ากับท่านมหาตมะคานธี
มหาบุรุษของโลก
มหาบุรุษของโลกเลยโอ้โหคานธีเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าท่านเนี่ยมีความ เสียสละเพื่อเอกราชของชาวอินเดียแล้วคานธีเนี่ยสู้ไปไม่ด่าใครเลยนะ ท่านสู้แบบอหิงสาจริงๆไม่ใช่แบบ
ค่ะ
ไปเที่ยวด่าคนนู้นด่าคนนี้ก้าวร้าวชี้หน้าใครต่อใคร
ค่ะ
แล้วนี่ไงพอไปเดินแนวทางผิดอ่ะเดินแนวทางผิดยิ่งถลำลึกก็ยิ่งไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยก็คือพอคนไม่สนใจอ่ะ พวกเพจเชียร์ก็ต้องมีการกระทุ้งหน่อยกระทุ้งสังคมหน่อยว่าเฮ้ยอย่าลืมดิมีคนอดอาหารอยู่ในคุกอยู่ตอนนี้นะอย่ามัวแต่สนใจโควิดมากนักสิ
ฮะ เขาไม่ลืมหรอกแต่จะให้เขาทำยังไงอ่ะ
ให้ทำใช่ให้ทำยังไง
<laughs> จะให้ทำยังไง
จะให้เอาอาหารไปให้เขาก็ไม่กิน
คือจะไปทำแบบเจี๊ยบอมรัตน์บอกเดี๋ยวจะออกเป็นเพื่อนแล้วยังไงแล้วเพนกวินได้ออกหรือเปล่า
อดเป็นเพื่อนอะไรอดเป็นเพื่อนกินโปรตีนผงอย่างเงี้ยเหรอ
อันนั้นลดความอ้วน
ไม่เรียกอดเป็นเพื่อนนะคะเนี่ยแต่ว่าเราจะเห็นว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาเพจต่างๆเหล่านี้ก็จะหยิบเอาประเด็นว่าเพนกวินยังคงอดอาหารอยู่นะลุงยังคงอดอาหารอยู่นะเพื่อที่จะย้ำเตือนว่าเรา3 นิ้วอย่าลืมสิยังมีคนที่เขาเสียสละอดอาหารอยู่และตอนนี้จำนวนวันเนี่ยมากกว่ามหาตมะคานธีแล้วด้วยนะ
แล้วยังไงต่อ
ว่ายังไงต่อแล้วค่ะ
<laughs>
ก็อดต่อไปนะคะเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่านี่เพนกวินอดอาหารเป็นวันที่ 28 แล้วเกือบเดือนแล้วนะคะซึ่งหลังจากที่ทนายความยื่นคำร้องขอสิทธิ์ในการประกันตัวแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัวนะคะยกเว้นหมอลำแบงค์ที่รับการประกันตัวไปเรียบร้อยกลับไปนอนบ้านสบายแล้วอ่ะกินข้าวอย่างอิ่มหนำสำราญ
หมอลำแบงค์ป่านนี้ นั่งกินอาหารเฉลิมฉลองสงกรานต์กันสบายใจ
เนี่ยค่ะแล้วบอกว่าทั้งๆที่ช่วงเวลาวันหยุดเทศกาลแบบนี้จะเป็นเวลาที่ได้ใช้เวลากับครอบครัวและคนที่รักแต่เพื่อนของเรากลับต้องใช้เวลาเช่นนี้อยู่ในคุกไม่ได้เจอแม้กระทั่งครอบครัวและคนรักทั้งๆที่เพื่อนของเรายังไม่ถูกตัดสินว่าทำผิดด้วยซ้ำเมื่อความยุติธรรมหล่นหายจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราที่อยู่ข้างนอกที่ต้องทวงคืนอย่าลืมเพื่อนของเราที่ถูกขังช่วยกันพูดถึงพวกเขาเยอะๆและช่วยกันเอาความจริงที่เพื่อนของเราเคยพูดเอาไว้ออกมาค่ะ
คือพูดเรื่องความจริงเนี่ย นะ ฝั่งนี้ก็จะพูดความจริงไม่หมดไง
ค่ะ
ไม่พูดว่าศาลเนี่ยเคยเมตตามาหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
และก็ยังทำซ้ำแบบเดิมนะ ก็ เป็นเรื่องที่คุณเลือกที่จะเป็นแบบนี้เองนะครับไม่มีใครช่วยได้เลยนี่ล่าสุดเห็นบอกว่ามีเมื่อวานมีคน เดินทางมาจากทางภาคเหนือ
อืม
นะเดินเท้ามาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะนั่งประท้วงที่หน้าศาลอาญาก็มีเรียกร้องประเด็นแบบนี้แหละ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะ คือจะเดินมาจากขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไรก็ไม่น่าจะมีผลนะเพราะศาลท่านก็ยึดหลักการแบบนี้แล้วก็ มันก็อธิบายได้แล้วด้านหนึ่งนะคุณนันทิยาคุณผู้ชมครับ อันนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหม ฝั่งเดียวกันเองยังเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าไม่มีประโยชน์เลยคือคนไม่สนใจการที่คนไม่สนใจแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับท่านมหาตมะคานธี มหาตมะคานธีอดอาหารประท้วงจักรวรรดินิยมอังกฤษคนอินเดียทั้งประเทศเอาใจช่วย
อืม
สนับสนุนท่านเพราะเป็นผลประโยชน์ร่วมกันของคนอินเดียทั้งชาติแต่สิ่งที่เพนกวินทำหรือลุงทำครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยนะ มันตอบได้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เห็นดีเห็นงามด้วยเลยไม่มีใครสนใจไง
มันน่าเศร้านะ
มันน่าเศร้า
คือเรียนว่าถ้าเป็นเพนกวินหรือเป็นรุ้งหรือเป็นคนที่อยู่ใน เรือนจำในขณะนี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งและผ่านมาไม่นานเองนะ
ครับ
ผ่านมายังไม่ถึงเดือนเนี่ย คนลืมกันแล้วอ่ะคนลืมกับสิ่งที่คุณได้ทำและคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันคือความเสียสละมันคือความกล้าหาญมันคืออุดมการณ์มันคือที่สุดของชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่ทำได้แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมานั่งโฆษณาว่าอย่าลืมพวกเราอย่าลืมพวกเราซึ่งนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาลืมพวกคุณแล้ว
คือไอ้คนที่บิ้ว ผมใช้คำนี้เลยนะคนที่บิ้วก็คือคนที่พยายามจะใส่ข้อมูลแล้วก็ สร้างให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนความคิดจนเป็นแบบนี้ได้ วันนี้ อยู่สบายเหมือนเดิม นะ
อืมค่ะ
คนที่ถูกบิ้วคนที่ถูกสร้างแล้วก็ยอมรับความคิดนี้เข้าไปเต็มหัวเต็มใจเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือแต่ละวันที่ผ่านไปมาผ่านไปผ่านไปเนี่ยโอ้มันหมายถึงชีวิตที่หายไป1วัน1วัน1วัน
ค่ะ ใช่
นะครับ
ชีวิตของวัยรุ่นนะเนี่ยคือวัยรุ่นวัยเรียนวัยสดใสแต่กลับต้องไปอยู่ในเรือนจำแบบนี้
แล้ว ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมมันสำคัญหลายเรื่อง
ค่ะ
บรรดาญาติญาติแม่แม่ของคนเหล่านี้
อืม
ผมเข้าใจว่าเขาอาจจะไม่มีที่พึ่งอะนะ
ค่ะ
พอไปฟังพวกกองหนุนกองเชียร์หรือบรรดาเสนาธิการคนออกแบบการเคลื่อนไหวทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็ยิ่งเดินผิดทางคุณนันทิยา คือไปชูรูปคือกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในเกมในการต่อสู้ตรงนี้ไปด้วยไง
อืมอืม
พ่อแม่ก็ลูกฉันผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะว่าหัวอกคนเป็นแม่เนาะ
คือที่พูดเนี่ยไม่ได้จะมาเหยียบย่ำซ้ำเติมนะแต่ว่ามันเป็นความจริงที่ต้องพูดกันให้เห็นในสังคมตรงนี้นะครับ
ค่ะดูการเมือง